เฮ้ย หมดแม่งเลยอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ทุกคนวันนี้จะมาซ้ำหมายเก่ามันจะเหงาได้ไง เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะพาเดินไปดูหมายนี่แหละวันนั้นที่ผมเข้ามาเดี๋ยวเราต้องเดินเลาะ เลาะไปเข้าทางนู้นเพราะว่าปลามันอยู่ทางนู้น แต่รถจะจอดไว้ตรงนี้แหละ แต่เดินไปกันทุกคน มันมีทางอยู่ ให้ดูทางนะ นี่ ซ้ำหมายเก่ามันจะเหงาได้ไง รอดูกัน อาจจะเป็นหมายมหาชนก็ได้นะ <laughs> วันนั้นผมมามันไม่กัดเลย เหมือนมันจะ ผมเอาลอกอีกตัวหนึ่งมาไงผมไม่ได้เอาลอกเดิมมาไง มันมีขายด้วยทุกคน มืดเร็วนะครับตอนนี้ประมาณ สี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วนะครับ เรามีเวลาตีประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ จะกลับ โอเคไปลุ้นกันเลยทุกคน มีตัวแน่ๆแต่มันจะกัดหรือเปล่า ไปไปดูกันซ้ำหมายเก่ามันจะเหงาได้ไงนะยูบอกอะ นายยูบอกซ้ำหมายเก่าจะจะเหงาได้ไง ค่อยๆ อันนี้หมายเก่านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะ แต่มีตัวแน่ละไอ้เรื่องมีตัวนะ แต่มันจะกัดหรือเปล่า โอเค กัดแล้วนะเอาแล้วส่งลงคอแม่งเลย ลงแล้วปะ โอ้ยคายไอ้เหี้ย คายมันคายนะ โอ้โหดูดตุ๊บเลยเมื่อกี้นี่นะ มันคายมันคาย ตัวใหญ่นะ สองที ผมส่งสายนานไปหน่อยหรือเปล่ากูอยากให้มันเข้าคอหรือเปล่า เลยไม่ได้วัด โอเค เดี๋ยวมาลุ้นหมายนี้กันหน้าไฟกัน ถ้ามีตัว นะ โอเคไปเลยทุกคน โอ้ยลิ้นพันกันแล้วผมอะ ตัวใหญ่นะนะมันดูดเอาเลยนะนะมันไม่กัดต้มถ้ากัดต้มนี่ตัวเล็ก มาดูหมายนี้กัน ก่อนจะ หมายนี้ไม่น่าจะมีนะ ไปกันต่อ จะมืดแล้วเฮ้ยหมดแม่งเลยอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ หืมดูดเอาเลยอะเอาติดด้วยนะ โอ้โห โหติด โอ้โห โอ้ย โมโหแล้วอ่ะ ไปพันอะไรตรงนู้นเนี่ยโอ้ ไปหนีหมดป่า โอ้พันอีกเลี้ยว กูดึงขาดแน่นะกูดึงขาดนะ อะไรของมึงครับ ติดทุกอย่างยกเว้นปลาไอ้เหี้ย จะโมโหหัวร้อนแล้วเนี่ย